ให้มันดีเลย
ทำอะไรครับพี่ตอนนี้
นี่กำลังทำไม้เสียบต้นเงิน กำลังทำไม้เสียบต้นเงิน กฐินสามัคคีของบ้านเขวาน้อย วันที่ 17 วันรวม วันที่ 18 วันทอดกฐินสามัคคีของ
ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญกฐินสามัคคีของวัดบ้านเขวาน้อยนะครับ ซึ่งกำหนดเอาวันที่ 17 ตุลาคมเป็นวันรวมนะครับ วันที่ 18 ตอนเช้านะครับ เป็นพิธีทอดถวาย ก็ขอกราบเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดบ้านเขวาน้อยเรานะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ไม่มีเจ้าภาพหลักนะครับ มีแต่พวกเรานะครับร่วมกันตามกำลังศรัทธานะครับ ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านด้วย